สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเลาะชมคลอง เขาเอิ้นว่าคลองอีหยังดอกนี่ ทางไปหมู่บ้าน โอ้ย มันมีสะพานน้อยๆ สะพานน้อยๆ ข้ามไปเนาะเนี่ย สวยงามเนาะ เขาเอิ้นคลองอีหยังหือ ยายไก่ก็บ่รู้จักค่ะ แต่ว่ามันมีต้นไม้ มันมีผัก ต้นกระถินล้อมรอบสวยงามค่ะ มีหลายอย่างอยู่ค่ะ มันเป็นสะพานน้อยๆ ดอก สำหรับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเนาะ นงนาท ชาแนล พามารับชมค่ะ มันออกทางนี้ได้ โอ้ย เป็นสวน แถวนี้เขาปลูก โอ้ย อันนี้เขาเอิ้นสวนอีหยังนี่ ต้นฝรั่งติ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่มาสวนมะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลยนะ นี่ สวนมะพร้าวน้ำหอมครับ แถวนี้เขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะ มันก็จะมีสะพานเล็กๆ เนาะ สำหรับมอเตอร์ไซค์วิ่ง รถกระบะก็วิ่งได้เนาะ นี่มาเนาะ รถกระบะก็วิ่งได้เนาะ อ๋อ รถกระบะไม่ให้วิ่งใช่ไหม ให้วิ่งแต่มอเตอร์ไซค์เนาะ กับจักรยานกับคนเดิน สวยงามมากค่ะ เป็นทางลัดนะคะ เป็นทางลัด มีทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ ต้นมะขามเนาะ ยอดมะขาม เอาไปต้มไก่เนาะ ยอดมะขามงาม อันนี้ต้นมะขามเทศเด้อ เป็นป่าเป็นดงเลยนี่ เขาปลูกขายเนาะค่ะ ต้นมะขามเทศ ป่ามะขามเทศเนาะ มันจะเป็นสะพานน้อยๆ ไปดอกค่ะ เขาสร้างเป็นทางลัดเป็นทางจรเนาะ สำหรับมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านค่ะ รถใหญ่เขาบ่ให้แล่นเด้อค่ะ รถใหญ่ รถใหญ่แล่นมากับสะพานหักกันแล้ว ไกลคือกันเด้เนาะ ไกลเติบอยู่ค่ะ ไกลเติบอยู่ ทางลัด เพิ่งมาครั้งแรกเด้อนี่ เพิ่งมาครั้งแรกจ้า มารับชม ไกลเติบอยู่เด้ ทางลัดก็ได้ เป็นสะพานน้อยๆ เนาะ เขาสร้างไว้ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนาะ จักรยาน รถใหญ่แล่นบ่ได้เด้อค่ะ รถใหญ่แล่นสะพานสิหัก เขาปลูก อันนี้ก็สวนฝรั่งเนาะโอ้ยสวนฝรั่งเขาปลูกหลายแท้เนื้อทางนี้เนาะ สวนฝรั่งหลายหลายเนาะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมสวนมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ฝั่งนี่ก็เป็นคลองเด้อเป็นคลอง มันจะมีสองฝั่งค่ะ ฝั่งนี่เป็นคลองเนาะ มีบ้านคน ทางจรทางลัด มาถึงถนนใหญ่แล้ว มาถึงถนนใหญ่แล้ว อันนั้นก็สวนฝรั่งเขาเด้อ สวนฝรั่งเขา
ออกทางไหนมันจำไม่ได้เลยนะ
เออ ออกไปทางไหนล่ะจำบ่ได้แล้วปัญหานี่ เขาสิข้ามไปทางไหนล่ะปัญหานี่ มาทางลัดออกบ่ถึกเลย ไปบ่ถึกเลยลองไปทางนี้เบิ่ง
เฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย
ลองไปเรื่องทางนี้เบิ่ง ด้านนี้ก็เป็นสวนฝรั่งค่ะ ไปบ่ถึกแล้ว หาหม่องออกบ่ถึก มาทางลัดลองเบิ่ง ทางนี้เขาปลูกของขายเนาะโอ้ยมะพร้าวน้ำหอม แปลงนี้เขาก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันเนาะคนสวนเนาะชาวไร่ชาวสวนเนาะค่ะ
อ่า มาออกทางโน้นถูกนะ
ออกทางไหน ผิดทางสิ กลับที่เดิม หลงทาง อันนี้คือสวนฝรั่งด้วยค่ะสวนฝรั่งค่ะ สวนฝรั่งชาวสวนเขา สมุทรสาครด้วย สมุทรสาครเขา ปลูกของขายเนาะมีฝรั่งมีหลาย ๆ อย่างเนาะ
มาบ้านอีโก้อีก
ดิงโก้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
อ๋อ
ไม่มาแถวนี้ล็อกดิงโก้ อันนี้รับซื้อของเก่าด้วยนี่
ซื้อนมไป
มะขามเทศหลายด้วยนะปลูกมะขามเทศขาย หลายค่ะ มีทุกอย่างเนาะแถวนี้เจริญเนาะ เจริญมากเลย โอ้ใช่ใช่แต่ใช่นี่นี่นี่ทาวน์เฮาส์นี่ ไอ้บ้านนี่ใช่แล้วเนี่ยมาทะลุบ้านป้านี่แหละ อ่ะเออซื้อนม ใช่ อันนี้กับโครงการปลูกบ้านงามๆด้วยนี่ โครงการปลูกบ้านงามๆโอ้มะละกอ
เอานมสองกล่องนมกล่องใหญ่
ซื้อนมให้น้องหมาสองกล่อง กล่องใหญ่ โอ้ยมะละกอน่ากินมะละกอสุกน่ากินนะ
น่ากิน มะกอกส่วน เนี่ย
อืม
น่ากิน
น่ากิน อ๋อ เมื่อกี้ลองออกมาด้านนู้นมาทะลุตรงนี้เนาะถูกก็ละ มาถูกทางแล้ว มะละกอสวยๆงามๆก็บ้านกับบ้านเถอะ
มะละกอบ้าน ใช่
บ้านบ้านเถอะ
น่ากิน กินมังคุดก็ไม่กิน
ห้ามกินนะมังคุดอ่ะเอาถ้าซื้อแล้วต้องกินมังคุดอ่ะ
ระบายท้อง
มะละกอสวยๆงามๆนะคะ
นานๆมีทีป้านี่ขายไงเนี่ย